อยากไปดูอะไรนะ
อยากไปดู หมูที่มันตัวเล็กๆ
มันไม่ใช่หมูนะ แม่ หมูอะไร
ไม่ ไม่หนูจะไปดู
ฮิปโป แต่น้องชื่ออะไร น้องชื่อหมูอะไร
ไม่
ไหนไหนเอาให้พ่อดูดิ
หมูเด้ง
มันมีจริงเหรอ
อืมชื่อหมูเด้ง
ไปดูนั่นแหละ
น่ารักไหม
หนูจะไปดูเหรอ
ได้
ไปดูที่ไหนเหรอบ้านเราไม่มีสวนสัตว์
ไปดูที่ที่มันมีภูเขาแหม
สวนสัตว์เขาดินนั่นเหรอ
ไม่ใช่
ที่ไหนล่ะ
ที่มันมียีราฟกับฮิปโป ที่หนูเคยไปดูตอนที่หนูเป็นเบบีแหม
สวน โอ้ยไปดูที่ไหนเป็นเบบีพ่อก็ ไม่เคย โอ้พูดนะเชียงใหม่นู่นเหรอ โอ้ยไม่มีค่ารถไปแล้วอันนั้นเขาพาไปเนาะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแม่
ไม่ใช่ขี่รถใหญ่ไป
โอ้
ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปถึงเหรอ
ย
มากิน
เอามากิน
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ไม่หนูมันขึ้นไม่ได้หนูกลัว
โอ้หนูอ้วนรู้ขึ้นไม่ได้
จะได้ไปโรงเรียนเลย
ไปโรงเรียน
วันนี้วันวันไปโรงเรียนวันแรกด้วย
วันพุธ
วันนี้วันจันทร์
วันพุธเหรอ
วันพุธ
กินแล้วไปอาบน้ำแปรงฟันนะ
<laughs> วันจันทร์ วันจันทร์เหรอวันนี้ กลับมาค่อยมาขายของกับแม่นะ เดี๋ยวแม่จะไปขายของทำไส้กรอกไปขาย
แม่จะไปขายของ ทำไส้กรอกทำยำไปขายก่อนวันนี้
ขายตอนแรงเพราะ
อืมเพราะว่ามื้ออื่น
มื้ออื่นมีงาน
มื้ออื่นเฮ็ดมีงานไง
ครับผมมีงานเฮ็ด
มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงาน
มื้ออื่นสิเฮ็ด เอ่อ เฮ็ดของไปแจกผู้เฒ่า เนื่องในวันเกิดของพี่
พี่เอ
พี่สาวพี่เอครับ พี่เอ
จ้ะ
อืม ครับผม
วันเกิดเพิ่น
เพิ่นให้เฮ็ด
กับข้าว
กับข้าว กับข้าวไปให้ผู้เฒ่าแล้วก็ไป แพรวาต้องเฮ็ดแต่เช้า เพราะว่า ต้องไป
เป็นวันพระพร้อม
ไปอิหยังวะเขาเอิ้นไป จังหันไปเพ เอ๊ย ไปจังหันเนาะแม่เนาะ
ถ้าเราบ่ทันจังหันเราก็เอาไปเพลก็ได้
บ่แม่ เอาไปฝากเพิ่นไว้ก็ได้ช่วงเช้า
หือ อืม
ช่วงเช้าเราบ่ได้ไปนั่งเฮ็ดพิธีนำเพิ่นแหมเอาไป
แม่นเราเอาไปฝาก
พ่อ
เอาเออ
เพิ่น
จ๋าหนูอยากใส่อันนั้นของพ่อ
เอาไปให้เพิ่น เออ ใส่ก็ใส่ลูก
เอาเดี๋ยวกิน
ไปเอามาให้หนูหน่อย
เอาใส่
นี่ หนูจะหลอก
เราฝากเพิ่น ถวายให้แหมแม่
แม่ต้องกระโดดใจ
เพราะว่าเราเราต้องมาจัดของแหม
แม่นแล้วเราก็อั่นฝากอั่นเขียนชื่อเพิ่
แม่นบ่
แม่
น
เออ ใส่ซองให้ถวายพระให้ก็ได้เพราะว่าเพิ่นจัดพาข้าวแหม
เออ นั่นล่ะให้เพิ่นถวายพระ แม่น
เนาะ
แล้วก็ เราก็สิมาเฮ็ดจัดแจกต้อง
เออ เพราะว่ามัน
เพราะว่าเพชรต้องเฮ็ดแต่เช้ามื้ออื่น เพราะว่าตื่นขึ้นมาเพชรก็สิมาทอดปลาก่อน
อืม
อันดับแรกเลยสิเฮ็ดมันเฮ็ดหลาย
ทอดปลา
มันเฮ็ดกับข้าวสามอย่าง
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน ไข่พะโล
ไข่พะโล้ครับผม
้
ว้าย
หม้ออย่างใหญ่เลยล่ะ
ครับผม เฮาสิเฮ็ดประมาณ เฮ็ด
ไม่มีปลา
ให้ห้าสิบเอ็ดชุด
แม่น
ครับผม เพราะว่าความประสงค์ของพี่เอแล้วว่า
อืม
เฮ็ดให้พี่ห้าสิบเอ็ดชุดเด้อแพรว่าซั่น
แม่น เพราะว่าเราต้องเอาไปวัดนำ
อืม แล้วตอนเช้ามันจั่งสิทัน
อืม
คันซั้นมันบ่ทันแพรว่าก็สิเอาไปให้
แม่น
ให้เพิ่นถวายให้ เพราะว่าแพรว่าต้องรีบกลับมาเฮ็ดของแม่นบ่
ถวาย เราก็เอาไปถวายเพิ่น อั่นถวายถวาย
อืม อืม
อั่น เพราะว่ามื้ออื่น อั่น อ่า วันพระพร้อม
อืมอืม
อิหยังนะเฮ้ย
วันพระ พระใหญ่พร้อม
มื้อนี้เพชรไปอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มื้อนี้เพชรไปจ่ายผักจ่าย อั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวขาหมดก่อน
เออ เออพระไป มื้อนี้ มื้อนี้เพชรก็ไปจ่ายพวกผักพวก
ใช่อะ
อ่า ของมาไว้
ครับผม
อ่า พวกไก่ พวกอิหยังเนี่ยที่เราสิเตรียมแม่น
เตรียมเตรียมของอืมจดลิสต์ไลน์
คืนเออ คืนนี้ คืนนี้เราก็สิเตรียมของ มื้อเช้าเราก็สิได้เฮ็ดเลยจั่งซี้แหม
อืม ครับผม ต้องเฮ็ดแต่เช้า เพื่อสิให้ทันจั่งหันพระ
แม่น อืม
แล้วก็แพรวาก็สิไปเอาไปให้เพิ่น แล้วก็จั่งสิกลับมา กลับมา เอ่อ แพ็คของ
แพ็กของ
ครับผม ห้าสิบเอ็ดชุดเนาะ
หนูไปด้วย
อืมก็ ก็
ก็ Happy Birthday พี่เอขอให้เพิ่นมีความสุขที่เพิ่นได้ให้
เรา อืม จ้ะ ให้เราเป็นสะพานบุญให้
เออ ให้เฮา ให้เฮาเป็นคนเฮ็ดนำไป
แจกผู้เฒ่า
แจก เออ แล้วก็นำไป
แก่ แจกชาวบ้านแหน่เล็กเล็กน้อยน้อยคันมันอันนี้
เออ ครับผมแจกผู้เฒ่า แจกชาวบ้านในความประสงค์ของเพิ่น
อืม หรือว่าเราแต่เพิ่นเราก็เน้นผู้เฒ่าล่ะก่อนเป็นหลัก
อ่า เฮาก็เน้นผู้เฒ่าผู้แก่
เนาะค่ะ ก็
ครับ
เพิ่นก็มีกับข้าว มีของหวาน มีสินน้ำใจเล็กเล็กน้อยน้อย
อืม เออเออ
แล้วก็มีนมเนาะค่ะอืม
ครับผม
จ้ะ มื้อนี้เราก็สิเตรียมของ แล้วก็ อ่า มื้ออื่น มื้ออื่นนี่ก็คือมื้อ มื้องานของเราเนาะ
ครับ
เราก็สิเฮ็ดเนี่ย นี่
เพราะว่ามื้อนี้
เดี๋ยวมื้อนี้เพชรสิไป ไปยืมหม้อก่อน มื้อนี้ <laughs> หม้อเจ้าของมัน
มัน มันมันมีหน่วยเดียว
มัน มันมีหน่วยเดียวก็จิไปยืม
บ่แม่นหม้อใหญ่เด้อพี่น้องบ่แม่นหม้อเฮ็ดแกงเดะ หม้อ หม้อแพรวานี่มีหลายหม้ออยู่ แต่ว่าหม้อหน่วยใหญ่ๆน่ะมันมีหน่วยเดียว <laughs> อืม
หม้อใหญ่มันก็ ใหญ่หน่วยเดียว บัดนี้เราไปยืมหม้อใหญ่ใหญ่แหม
ครับผม
มา มาแกงเขียวหวาน
อืม
มาแกง แต่ว่า อั่น จ๋า ต้องไปยืมหม้อ ต้องไปยืมไซซ์ใหญ่มา
ครับ
อั่น เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะสิไปยืมมาไว้
ครับ
แม่ไหนแม่ลองทำให้หนู
ไม่ แม่คัน
ที่แรกว่าจะไปยืมหม้อวัด
อืม
ตาหน่อยเลยว่า เออคือเจ้าคือบ่ไปยืมนำหมู่เจ้าว่าซั้น
ผมแม่เหมือนกันไหม
อืม
เออเพิ่นมี
เหมือนกันไหม
หมู่เพิ่นก็
แม่ผมเหมือนแม่เหมือนกันไหม
มีหม้อ หม้อใหญ่อยู่
ทำไมผมแม่ดำจัง
อืม เลยสิไปยืมนำหมู่มา
ครับ
ดำเหมือนอันนี้เลย
เฮ็ด
แต่กี้ตาหน่อยบอกแพรวาซื้อ
ดำเหมือนลิงยักษ์
หน่วยใหญ่ใหญ่เอาบ่เฮ้ยว่าซั้น
ป้าจ๋า
อืม
พ่อจ๋าขึ้นไป
เออจ้ะ
มันแต่ยามมีเงินเออมัน
บ่เอาว่าซั่น
พ่อจ๋า
ยามมีเงินน่ะบ่อยากได้หยังดอก
พ่อจ๋าไหนลองใส่ดูดิ
หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวตาหน่อยบอกแพรว่าเอาบ่เนี่ย
ไหนลองใส่ดูดิ
หม้อใหญ่ๆนี่ไว้หุง
พ่อ
เวลาการเวลางาน
ลองใส่อยู่
เอากินเร็วๆเร็วๆ
ก็บ่เอา ตะกี้ว่า บัดนี้มาเอ้ยอยากได้ซะแล้วน่ะ
สีดำๆ กินนี่อย่างอ่ะ
กินซาลาเปากินเร็วๆ
พ่ออะไร มันคืออะไร
หมู
หมูอะไร
หมูเด้ง
ไม่ใช่
แกกินแต่แป้ง <laughs>
ถ้าจ๋าผมพ่อ
เออ
ทำไมมันยาวจัง
มันยาวจัง
วันนี้หวยออกแล้วเหรอ
การบ้านหนูทำเสร็จหรือยังลูก เสร็จหรือยังเอามาโชว์หน่อยดิ
ยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ระบายสี
เออยังไม่ได้ระบายสีแล้วทำไมไม่ระบายสีระบายสี คัด เขียนเขียนเขียนเลขเขียนเลขหมดหรือยัง
เสร็จแล้ว รอระบายสี
เลขสามมึงที่ละเฝ้าเล่นไร นะฮะแต่บ่งาม
อันนี้ก็สาม
อืม
อันนี้ก็สี่
อืมหนูจะรีบดิลูก ค่อยๆทำ
กินกิน
ไม่ต้องรีบไปเล่น เห็นไหมมันเลยออกมางานมันเลยออกมาไม่ดีเลย
อืม
ฮะ
ค่อยๆฝึก
ค่อยๆค่อยๆทำ
อย่าอย่านอนนอนกินมันจะเป็นงู
ทีหลังค่อยๆทำนะคนสวยของพ่อนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเคี้ยวอย่างนั้นวะ <laughs> เคี้ยวเหมือนย่าเพลงเลย
อย่าเคี้ยวเสียงดัง
ฮะ ย่าเพลงไม่มีฟันเคี้ยวแบบย่าเพลงเลย
ย่าเพลงอยู่ไหน ฮะ
อืมนู่นสวรรค์
ฮะ ย่าเพลงอยู่สวรรค์เหรอ
นู่นอยู่นู่นน่ะ
ไหน
นู่น
นู่นไหน
อยู่ท้องอยู่ท้องฟ้านู่น
เหรอหนูมองเห็นย่าไหม
<laughs>
ย่าพูดว่าไง ย่าบอกหนูว่าไง
ยังไม่จะไปโรงเรียนเหรอ
นั่นเหรอ
นี่เลย ไง
ขอเงินย่าเลย ย่าขอเงินไปโรงเรียนหน่อย
ย่าขอเงินไปโรงเรียนหน่อยย่าไม่มี
ย่าไม่มี
ได้
ยายเป็นย่า
ฮะ
ย่าเป็นย่า
ย่าก็เป็นย่าสิ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวแพรว่าแต่งตัวให้
ย่าจะมีตังค์ด้วย
จ้ะ
นี่นี่ก่อน
ย่าจะมีตังค์ได้ไงนี่นี่ก็ต้องเอาไปให้ย่า
นะ เดี๋ยวมื้ออื่นกะ เดี๋ยวแกงเขียวหวานต้มพะโล้เดี๋ยวตาหน่อยถ่าย
ยัง ไม่อยากกินแล้ว
คร่าวๆให้มึงเนาะครับผม
นอนแล้ว
เดี๋ยวมื้อนี้แพรว่าก็สิออกไปขายของตอนแลงสิเฮ็ดไส้กรอกก่อน
จ้ะ
นอนเล่นใช่
หลายมือแล้วพี่น้องหยุดขายโอ
แม่หนูจะนอน
ลู
้ย
เล่นนะ
กค้าก็ถามหาฝนตกมันถึงมันฝนตกทุกมื้อแหมดีนะมื้อนี้แดดออกแต่ว่ายามมื้อเช้านี่อุ้ย
เสียดาย อืม นั่นละก็ย้อน แมน
ครึ้มที่ตาหน่อยถ่ายลงไปนั่นล่ะถ่ายลงให้มึงนั่นล่ะครึ้มคักเลย โอเคครับไปก่อนครับ
แม่หนูไม่อยากเป็นงู
หนูไม่อยาก